ค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ เด็กๆกำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนจ้ะมื้อนี้เอาออกได้ยังลูก
สิไปเอากล้องเขานั่นน้ำ
ไปโรงเรียนค่ะ
ได้ปะ
มีจะไปเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาก็ได้
กล้องเขา กล้องเขามันเน่า
อ๋อตีไปเปลี่ยนไหมตีงั้นไปเอาไปลูกไปเดี๋ยวเด้อไป นี่ค่ะ สวัสดีครับน้องเต้ยครับ เตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะน้องลืมกองเขา เดี๋ยวกองเขาก่อนนะจ๊ะไปแล้ว อู้ไปเอาอยู่พุ่นค่ะ เดี๋ยวรอส่งเด็กๆไปโรงเรียนก่อนค่ะเพราะว่าคุณ เดี๋ยวเตยต้องไป ตัดหญ้าทางเขาอันทางย่างไปห้องน้ำแล้วค่ะฟังทั้งพูนฟังทั้งอัน ทางนาอัน ทุ่งนาทั้งอันสระน้ำเนาะพ่อจ้ะ เราจะไปตัดหญ้าเล่นๆไปเพราะเมื่อวานนี่ตัด ตัดสนข้างหน้าเรียบร้อยแล้วจ้ะนะตัดสนข้างหน้าเรียบร้อยไปแล้ว ส่วนนี้ก็ตัดไปบ้างแล้วก็เหลือนิดหน่อยเหลือแต่ ใต้ต้นไม้เนี่ยเหลือตรงนี้ ยังไม่ได้ตัดพี่น้อง จะรอตัดรอส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนก่อนเนาะ หมู่เขาก็จะมาหาจังซี่ละค่ะพี่น้อง ไปโรงเรียนพร้อมกัน พุ่นเจ้าทองมี ทองมีกับทองมา ทองมี ทองมี ทองมีครับ เฮ็ดหยังบ่น่ะพี่น้องเบิ่ง บ่สนใจเลย พ่วน ทองมี ไปนอนเกียกอีหยังอีก เดี๋ยวสิให้พี่เต้ยเอาลงอาบน้ำอยู่ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง <laughs> ทองมี ไปนอนเกียก <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว ตา จ๋า อยู่กับพี่เต้ยค่ะ สวัสดีค่ะก่อน มองไม่เห็นมองไม่เห็นมานี่มาสวัสดีทางนี้ <laughs> ไปลูกไปสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะไปโรงเรียนแล้วจ้ะพี่น้องกับไอเขา แม่บอกอาแพ้ซ่อมจักรยานให้น้องมันด้วยลูก ไปส่งน้องก่อน เดี๋ยวน้องไม่ทันลูก อากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋าอากาศตอนเช้าเด้อ ลมวีวีอยู่จ้ะมื้อนี้ มีหมอกมีเมฆครึ้ม บ่รู้ว่าฝนจะตกอีกบ่ แต่มาลุ้นกันค่ะพี่น้องจ๋า ตกคราวนี้ก็ไปเก็บเห็ดซะแล้วกับยายนุ่ยพี่น้อง ไปแล้วค่ะ เด็กๆไปโรงเรียนแล้วต่อไปก็หน้าที่แม่ ไปตัดหญ้าค่ะบัดทีเนี้ย ทางหน้าห้องน้ำก็เนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ
สวัสดีจ้า หลังจากที่เด็กๆไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เตยก็จะมาตัดหญ้า บริเวณทางยาง ที่สิไป บ้านหลังเล็กหลังสีสมเนาะค่ะห้องเล็กแล้วก็ทางยางระหว่างเข้าห้องน้ำค่ะ หญ้ามันขึ้นสูงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิได้ทำความสะอาดตรงนี้เนาะพี่น้อง มาค่ะ นี่คืออัน ผ้าใบที่เคย ผ้าสแลมที่เคยเอ่อ กั้นปลาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันถือลมพัดลมอย่างวัง ใจนะพี่น้องจ๋าอุ้ย น้ำบักทัน เดี๋ยวค่อยๆเอาออกพี่น้องค่อยๆเก็บออกก่อน เอาไว้ทางนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ โอ้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเตยจะตัดต่อ ให้มันเสร็จแล้วค่ะ ตัดจนไปถึงนู่นให้เสร็จเนาะค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะขอบคุณ เอฟ ซี อ่าน้องอุ๋งอิงขอบคุณ เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ขอบคุณทุกทุกท่านค่ะที่ให้การอ่าสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะโดยการนั้น เข้าไปเบิ่งคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาสให้ ครอบครัวขมอดค่ะบอสโจซอนุชยศภาพและปามนาจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพบกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ